สวัสดีครับแฟนหมัดมวยก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยสดๆนะครับพร้อมทีเด็ดเน้นๆ2ตัวนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกเพชรยินดีนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 21 สิงหาคม พ.ศ. 2568 นะครับที่เวทีมวยราชดำเนิน เริ่มถ่ายทอดเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ก็เหมือนเดิมครับก่อนจะไปรับฟังก็ฝากช่องมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์วิจารณ์สดทุกวันนะครับ หรือท่านไหนมองหามวยพักยกนะครับหรือที่ลุ้นกีฬานะครับแอดไปที่ PJ168 นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ มีครบจบในที่เดียว มีโปรโมชั่นมากมายนะครับ เพียงแค่ท่านแอดไปท่านก็จะได้เข้ากลุ่ม ข้อมูลมวยวิเคราะห์วิจารณ์มวยแล้วก็กลุ่มลายเสียงนะครับแถมรับเสื้อสวยๆอีกหนึ่งตัวนะครับ มาเข้าสู่ทัศนวิจารณ์ศึกเพชรยินดีเลยครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งหมด6คู่นะครับ รอบถ่ายทอด4คู่แล้วก็รอบที่2รองคู่เอกแล้วก็คู่เอกอีก2คู่นะครับ คู่ที่1ครับยิ้มสยาม กัปตันเคนบ็อกซิ่ง พิกัด106ปอนด์ชั่งได้ 106.3 ลด 0.3 พบกับเด่นใจสจิมาวิทนะครับพิกัด106ปอนด์ชั่งได้ 105.7 ขาดจุด3เจ้ายิ้มสยามเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับมีนอกมีในนะครับวงในมีล็อกรัดฟัดตีส่วนเจ้าเด่นใจเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดนะครับอาวุธหนักแรงนะครับบูสู้ดุดัน คู่ที่1ผมออกซอบไปที่ยิ้มสยามกัปตันเคนบ็อกซิ่งยิมนะครับ ดูว่าฝีมือมวยความเป็นมวยดีกว่านะครับจะเอาชนะคะแนนเด่นใจสจุติมาวิทยาไปได้นะครับ คู่ที่2นะครับสัตวัฒน์อพัฒนานะครับ พิกัด123ปอนด์ชั่งได้ 123.9 ลด 0.9 นะครับ พบกับเพชรลุ่งสกเอกวินนะครับพิกัด124ปอนด์ชั่งได้ 125 ลด 1.0 นะครับคู่นี้สัตวัฒน์ต่อน้ำหนักให้1ปอนด์นะครับเป็นมวยเข่าเดินบู๊ดุดันนะครับเดินเสียบเดินแทง วงในมีป้ายหน้าขวางหน้านะครับ ส่วนเจ้าเพชรรุ่งกระดูกการผ่านมวย 6-70 ไฟนะครับกระดูกการผ่านมวยดีกว่าแต่ว่าร่างกายเป็นรองนะครับ คู่ที่2ผมออกซอบไปที่ สัตวัฒน์อวัฒนานะครับจะเอาชนะคะแนนเพชรรุ่งสกเอกวินนะครับคู่ที่2มาถึงคู่ที่3นะครับรองคู่เอก นำสุขบุรณามวยไทยพิกัด118ปอนด์ชั่งได้ 117.1 ขาด 0.9 นะครับพบกับลูกกอกเพชรกอหลักบุญพิกัด118ปอนด์ชั่งได้ ตามพิกัดนะครับ เจ้านำสุขเป็นมวยบู๊ดุดันนะครับอาวุธหนักแรงเตะขาต่อยหมัด ต้นลุ้นนับน็อกนะครับ ส่วนเจ้าลูกกอกเพชรเป็นมวยจังหวะนะครับอาวุธหนักแรงเหมือนกัน คู่นี้ผมออกซอบไปที่นำสุขบุรณามวยไทยนะครับดูว่าหัวจิตหัวใจดีกว่า มีลูกบู๊ลูกสนนะครับ จะเอาชนะคะแนนลูกกอกเพชรกอหลักบุญไปได้ครับ มาถึงคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการ เพชรนำไซป๋าหลงอยุธยานะครับพิกัด112ปอนด์ชั่งได้ 112.4 ลด 0.4 พบกับ สิงห์บุรีสิทธิ์ประกายยิมนะครับพิกัด112ปอนด์ชั่งได้ 112.9 ลด 0.9 เจ้าเพชรนำไซเป็นมวยบูนะครับเตะขาต่อยหมัด กระดูกการผ่านมวยดีกว่านะครับส่วนเจ้าสิงห์บุรีร่างกายเป็นรองนะครับวันนี้ คู่ที่4คู่เอกรอบแรกผมออกซอบไปที่เพชรนำไซป๋าหลงอยุธยานะครับจะเอาชนะคะแนนสิงห์บุรีสิทธิ์ประกายยิมไปได้นะครับ มาถึงรองคู่เอกรอบที่ 2 นะครับ จิ๊กซอแอดสันป่าตองพิกัด 113 ปอนด์ชั่งได้ 113.3 ลด 0.3 พบกับโฟวินมรัตนบัณฑิต พิกัด 113 ปอนด์ชั่งได้ 112.9 ขาด 0.1 จิ๊กซอเป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมนะครับ นอกได้ในดีนะครับ ส่วนเจ้าโฟวินเป็นมวยจังหวะฝีมือเตะขาต่อยหมัดนะครับ หลักเหลี่ยมฝีมือดี คู่นี้ผมออกซอบไปที่จิ๊กซอแอดสันป่าตองนะครับ ดูว่าร่างกายดีกว่านะครับ จะเอาชนะคะแนนโฟวินมรัตนบัณฑิตนะครับ คู่ที่ 8 รองคู่เอกรอบที่ 2 มาถึงคู่เอกรอบที่ 2 นะครับ คู่ที่ 9ไซโทนบออนุสา พิกัด 122 ปอนด์ชั่งได้ 122ชั่งได้ 123.6 ลด 1.6 พบกับเดชเพชรเพชรอินเดียคาริมี่ พิกัด 122 ปอนด์ชั่งได้ 123.5 ลด 1.5 ไซโทนเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับ ส่วนเดชเพชรเป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม มีนอกมีในนะครับ วงในมีขวางหน้า สภาพร่างกายดีนะครับ คู่นี้ผมออกซอบไปที่เดชเพชรเพชรอินเดียคาริมี่ครับ จะเอาชนะคะแนนไซโทนบออนุชา ไปได้ครับ คู่เอกคู่ที่ 9 มาถึงมวยรักมวยชอบ 3 ตัวเน้นๆวันนี้นะครับ ตัวที่ 1 ออกซอบไปที่ยิ้มสยามกับตันเคนบ็อกซิ่งยิมนะครับ ตัวที่ 2 ออกซอบไปที่ นำสุขบุรณามวยไทยนะครับ ตัวที่ 3 ออกซอบไปที่จิ๊กซอแอดสันป่าตองนะครับ มวยรักมวยชอบ 3 ตัวเน้นๆวันนี้ เป็นไงบ้างก็ไปกดเด็ดกดพักยกกันได้นะครับ เป็นไงบ้างครับมุมมองทัศนวิจารณ์มวยวันนี้ ถ้าชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะครับ พิเศษท่านไหนอยากได้ทีเด็ด หรือข้อมูลมวยสดก่อนใครนะครับ กดเข้าร่วมที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ หรือแอดไปที่ PJ168 เรามีทีมงานส่งตรงให้ทุกวันนะครับวิเคราะห์วิจารณ์สดพร้อมมวยเด็ดนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับคลิปหน้ากับมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำสืบลึกทุกมุมมวยนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ